ข่าวดีแชร์ได้
ข้าวยำจังหวัดปัตตานี หนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นของดีประจำจังหวัดปัตตานี วันนี้ขอนำเสนอเมนูข้าวยำสมุนไพรร้านบังเลาะยามู ว่ากันว่าเป็นข้าวยำร้อยคิวที่มีคนต่อแถวมาซื้อกันกลับบ้านเป็นร้อยออเดอร์ ร้านค้าหลังสีเขียวข้างซอยประปา อยู่ตรงข้ามศูนย์มอเตอร์ไซค์ฮอนด้า แต่วันนี้มาเปิดตลาดรอมฎอน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เสด็จข่าวพาคุณผู้ชมล่องใต้มาที่จังหวัดปัตตานีค่ะเราอยู่กันที่ตลาดรอมฎอนจะปังตีกอร้านข้าวยำสมุนไพรบางเลาะยาหมูนะคะที่นี่เขามาจำหน่ายกันทุกปีค่ะสำหรับร้านนี้นะคะมีสมุนไพรอยู่ในข้าวยำโอ้โหเป็นสิบสิบอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่มะกรูดหอมหอมนะคะใส่เข้าไปอีกทั้งถั่วฝักยงฝักยาวใส่เข้าไปถั่วงอกก็มานะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของขมิ้นชันสมุนไพรทั้งนั้นเลยต่อคิวกันยาวแบบนี้ทุกวันเลยนะคะใครอยากจะมาลองชิมมาได้ทุกวันค่ะข้าวยำสมุนไพรเพื่อสุขภาพบางเลาะยามูค่ะ
ข้าวยำนับว่าเป็นเมนูที่คนทางภาคใต้ชอบทานมาก คลุกเคล้ากับน้ำยำบูดู เป็นอาหารไทยภาคใต้ โดยถือกันว่าเป็นอาหารที่ครบโภชนาการมากที่สุด